XRP มาแรงขึ้นแท่นอันดับ 3 ราคาของ XRP นั้นพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วโดยล่าสุดมูลค่าตลาดรวมแซงหน้าเหรียญ Tether หรือ USDT ขึ้นเป็นอันดับ 3 รองจาก Bitcoin และ Ethereum ซึ่งในขณะนี้ราคาของ XRP นั้นอยู่ที่ประมาณ 2.43 ดอลลาร์ต่อเหรียญหรือเพิ่มขึ้นราว 17% ในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา ในขณะเดียวกันประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์ได้ประกาศนโยบายจัดตั้งกองทุนสำรองคริปโตเพื่อรวบรวมสินทรัพย์ดิจิทัลหลักไว้เป็นทุนสำรองของประเทศ คณะทำงานด้านสินทรัพย์ดิจิทัลได้รับมอบหมายให้นำเหรียญสำคัญอย่าง XRP Solana และ Cardano เข้าร่วมกองทุนนี้ด้วย และต่อมาได้เพิ่ม Bitcoin และ Ethereum เป็นแกนหลักของกองทุนสำรองดังกล่าว ด้าน Bitcoin และตลาดคริปโตโดยรวมนั้นยังคงมีความผันผวนสูง มีรายงานว่า BlackRock บริษัทบริหารสินทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกได้ขายเหรียญ Bitcoin มูลค่าราว 1.17 พันล้านดอลลาร์ในสัปดาห์ที่ผ่านมา การขายครั้งใหญ่นี้อาจส่งผลให้ตลาดเผชิญกับแรงขายมหาศาลราคาผันผวนอย่างหนักและสะท้อนถึงความไม่แน่นอนของตลาดคริปโตในตอนนี้ ติดตามข่าวสารการลงทุนได้ที่นี่ Investor Network